วิลาพาสัตว์ขึ้นสวรรค์แม่รู้สึกผิดมากเลยทุกคน คนอื่นเขาเลี้ยงแล้วเขาตายกันแบบนี้บ้างไหมบอกหน่อยดิ แม่รีวิวพ่อหน่อย พ่อเหรอทุกคนพ่อเนี่ยก่อนที่จะมาเจอกับแม่นะเจ้าชู้มากแล้วก็แบบนางก็จะมีแบบสาวๆเยอะเพราะว่านางหล่อไงแล้วทีเนี้ยแม่ก็เป็นนักวอลเลย์ทีมชาติใช่ไหมพ่อก็เป็นนักวอลเลย์ทีมชาติเราก็ซ้อมอยู่สนามข้างกันใช่ไหมแม่เป็นคนคุยเก่งแม่ก็จะชอบแซวแบบน้องนัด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 อย่างนี้ไงตอนนั้นน่ะ ก็แซวแบบไม่ได้หวังว่าจะได้หรอก แต่ทีเนี้ยนางก็จะชอบเอาแบบเอาข้อความมาให้ดูว่าแบบเนี่ยสาวส่งข้อความมาหานะโอ้ยนางขิงนางแบบ นางสาวเยอะอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะก็เป็นพี่น้องกันนะไม่ได้คิดว่าจะมาแบบแต่งงานกันเลย มานั่งนึกย้อนหลังก็ขำเนาะโลกมันกลม แล้วก็ผ่านช่วงระยะเวลานั้นไปนะช่วงที่แบบแซวกันเล่นกันในทีมชาติอ่ะ แล้วพ่อก็ ไปแข่งแล้วก็ขึ้นบล็อกแล้วปรากฏว่า ทีมอิหร่านหรือบราซิลไม่รู้ว่าตีใส่พ่อแล้วแบบมันแรงมากทำให้กระดูกข้อมือพ่อแตก ก็เลยต้องไปผ่าตัดข้อมือแล้วด้วยความที่นางเป็นตัวเซตไงนางก็เลยต้องแบบใส่เหล็กเข้าไปในข้อมือพอใส่เหล็กเข้าไปในข้อมือเวลานางเซตอะมันขยับไม่ได้นางก็เลย เหมือนกังวลใจอยากจะเลิกเล่นทีมชาติอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเหมือนซ้อมก็เจ็บอะไรเงี้ย ก็เลย เครียดช่วงนั้นนางก็เครียดนางก็กินเบียร์ทีเนี้ยตอนนั้นน่ะมันมีแข่งอยู่ที่ศรีสะเกษแม่ก็ไปแข่งของทีมหญิงพ่อก็ไปแข่งของทีมชายปรากฏว่า แม่น่ะจะโทรหา พี่นัทที่เป็นผู้หญิงแต่ในโทรศัพท์แม่มันเมมไว้ว่านัดนัดนัดสามนัด แม่ก็เอาสุ่มเลยกดไปนัดหนึ่งปึ้ง แล้วก็เป็นเพลงขึ้นมาเพลงรอสายเป็นเพลงบอดี้สแลมเอ๊ะใครวะก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมพอ รับสายปุ๊บเป็นเสียงผู้ชาย ฮัลโหลสวัสดีครับแม่ก็ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยนัดใครมารับสายจะโทรหาพี่นัทผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็บอกอ้าวแล้วพี่โทรหาใครล่ะครับกลายเป็นว่าแม่โทรผิดไปติดเบอร์นัดนี้นัดที่เป็นพ่อเนี่ย ก็เลยแล้วเสียงพ่อเขาก็แบบ เหมือนเศร้าๆอะไรเงี้ยแล้วด้วยความเจอของแม่วิญญาณความอยากเผือก แม่ก็ไม่ยอมวางสายทุกคนแม่ก็ถามเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรพรุ่งนี้มีแข่งเช้าไม่ใช่เหรอทำไมแบบเสียงเหมือนคนแบบเครียดแล้วเหมือนคนกินเหล้าอะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้เขาจะมีแข่งเขากินเหล้าได้ยังไงแม่ก็แบบจี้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 ถามยิ่งเขาไม่เล่าแม่ยิ่งอยากรู้ทุกคนต้องขอบคุณความเผือกของแม่ด้วยนะนอกจากพรหมลิขิตที่ทำให้แม่โทรผิดแล้วนะการเผือกอยากรู้อยากเห็นของแม่มันก็ทำให้แม่ ดื้อดึงที่จะคุยกับนัดไป2 ชั่วโมงทุกคนวันนั้นที่โทรผิดแม่คุยกับนางไป2 ชั่วโมง ไม่ได้จีบนะ แค่แบบเขาเรียกอะไรหว่านล้อมมาหว่านล้อมอยากจะให้นางเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยความที่อยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรด้วยความเจอนั่นแหละ แล้วแม่ก็เลยคุยไป2 ชั่วโมงทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็เขาก็เหมือนยอมเล่าพอคุยไปชั่วโมงแรกอะเขาเหมือนเริ่มเชื่อใจเราไงคือตอนแรกอะเขาก็ไม่กล้าเล่าหรอกเพราะมันไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นใช่ไหมพอเราเริ่มคุยเขาตายใจอะขอบคุณนะคะใครชอบใจในเรื่องที่เล่าให้ฟังก็ส่งของขวัญกันมาได้นะคะทุกคนก็ เล่าต่อพอแม่เริ่มสร้างความไว้ใจให้เขาแล้ว1 ชั่วโมงผ่านไปเขาก็เริ่มค่อยๆคลายความลับออกมาทุกคนว่าเขาเครียดอะไรปรากฏว่า เขาก็คลายความลับออกมาว่า เนี่ยเขาอะบาดเจ็บที่ข้อมือแล้วไปผ่าตัดมาใส่เหล็กซึ่งแม่ตอนนั้นอะไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาไปผ่าตัดด้วยความที่แบบไม่ได้ตามข่าวทีมชายไง เอ้า เจ็บเยอะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยก็ถามเขาเขาก็เหมือนแบบจะเล่นต่อหรือจะพอแค่นี้เขาบอกเขาเครียดเรื่องนี้อยู่ในการตัดสินใจของชีวิตเขาอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ แม่ก็เลยกลายเป็นสวมวิญญาณนะคะพี่อ้อยพี่ฉอดค่ะเป็นที่ปรึกษาให้นางค่ะว่าแบบ เปรียบเทียบกันระหว่างดื้อดึงที่จะเล่นต่อกับการที่แบบจะเลิกเล่นเนี่ย แบบไหนจะดีแล้วก็เหมือนก็เลยกลายเป็นที่ปรึกษาให้นางตั้งแต่นั้นมาก็เหมือนแบบโทรคุยโทรไปให้คำปรึกษานางตลอดอะไรเงี้ยทุกคน แล้วพอแข่งเสร็จเราก็กลับมากรุงเทพใช่ปะ นางก็มีเพื่อนสนิทที่แบบอยู่ด้วยกันมากๆตลอดเวลาคนนึง ซึ่งนางก็จะไม่เหงาถ้าเพื่อนคนนี้อยู่ใช่ไหมแล้วก็มีอีกคนนึงเพื่อนกลุ่มแก๊งนางจะมีเพื่อนอยู่3 คนที่แบบสนิทกันมากเหมือนแม่กับพี่หน่องเงี้ย นางก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่2 คนแล้วก็รวมกับนางเป็น3ใช่ไหม ปรากฏว่ากลับมาจากศรีสะเกษคราวนั้นนะ เพื่อนสนิทของนางคนที่1เบอร์1บวชทุกคนบวชไปบวช1 เดือน คนที่2นะได้ไปเกณฑ์ทหารแล้วได้ไปทำงานอยู่โคราชกลายเป็นว่านางอ่ะต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย แม่ค่ะก็อยู่คนเดียวที่คอนโดค่ะ แล้วก็แบบโทรให้คำปรึกษานางใช่ไหม นางก็อยู่คนเดียวแม่ก็อยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วก็เลยแบบเฮ้ย เราไม่ต้องโทรคุยหรอกมา อย่าไปเครียดเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวไปกินข้าวกันไปก็นัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นไม่ได้เป็นในเชิงชู้สาวเลยนะคะเป็นในเชิงแบบรุ่นพี่รุ่นน้องใช่ไหมไปกินอะไรแล้วก็หารกัน ไปกินข้าวต้มริมทางจำได้เลยมื้อแรกเลยนะ ด้วยความซื่อของนางนะ แม่ก็แบบเฮ้ยเจอกันมื้อแรกเรากินอะไรดีนางตอบแม่มาเลยคำแรก คำแรกที่ตอบมาในการชวนกันไปกินข้าวนะทำให้แม่ประทับใจในตัวนางเลยนางตอบมาว่าไงรู้ไหม ไปไหนก็ได้พี่ที่มันแบบ ไม่แพงเพราะว่าผมอะสมมติผมมีเงินอยู่ 2,000 เนี่ยไปไหนก็ได้ที่ผมมีเงิน 2,000 เนี่ยจ่ายได้ แบบ แล้วแม่ก็เลยบอกว่าด้วยความที่แม่แบบมีตังค์แม่ก็ขิงนิดนึงตอนนั้นแม่มีตังค์กว่าแม่ก็บอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวไปกินแพงๆเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ด้วยเราคิดว่าเราเป็นพี่เราต้องดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นยังไม่มีเชิงชู้สาวนะคะทุกคนออกตัวก่อนว่าไม่มีเชิงชู้สาวแล้วนางก็พูดขึ้นมาว่า ไม่เอาพี่จะเลี้ยงได้ยังไงเราไปกินด้วยกันเราแบบหารกันคือเราพี่น้องมากินข้าวด้วยกันต้องหารกันแต่ผมมันมี 2,000 พี่ไปกินที่ไหนก็ได้ที่แบบพอที่จะจ่ายอะไรประมาณนี้แม่เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเด็กคนนี้มันแบบมันความคิดดีมันมีเป็นสุภาพบุรุษคือจริงๆอ่ะมันจะบอกว่าแบบโอเคพี่กิ๊ฟเดี๋ยวผมไปกินแพงๆก็ได้แต่นางไม่ทำในการเจอกันครั้งแรกแล้วมันไม่ใช่การแบบจีบกันนะนึกออกไหมทุกคนมันเป็นการแบบพี่น้องชวนกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เลยแบบเด็กคนนี้มันแบบปึ๊กขึ้นมาในความรู้สึกแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ชอบนะแต่แค่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันคลิกนี่ อุ้ยเล่าแล้วก็เขินเธอทุกคนเล่าแม่เล่าแล้วแม่ก็เขินแม่ยังไม่เคยพูดให้นางฟังเลยนะว่าแม่รู้สึกอย่างนี้แม่ก็แบบต้องขิงนิดนึงไงเวลาคุยกับนางแม่ก็จะแบบ ไม่ค่อยพูดให้รู้หรอกว่าแม่รู้สึกดีที่นางเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แม่ก็แบบขิงอันนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนเลยนะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ แล้วก็แบบ นัดเจอกันบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยนางชอบรู้สึกว่าแม่เป็นผู้ชายนางไม่ได้รู้สึกว่าแม่เป็นผู้หญิงเพราะว่าแบบ อีกรอบนึงอะไรนะนางจะไปงานแต่งเพื่อนไปซื้อชุดงานแต่งชุดแบบชุดที่จะใส่ไปงานแต่งอะที่เซ็นทรัลใช่ไหมแล้วนางก็บอกว่าพี่ว่างเปล่ามาช่วยเลือกชุดหน่อยผมจะไปงานแต่งผมเลือกชุดไม่เป็น ว่างพี่แม่ก็ออกไป ปรากฏว่า ไปถึงนะนางก็ถอดเสื้อเลยจ้าในห้องรองน่ะ แล้วแบบตอนนั้นนะทุกคนพ่อยังเล่นทีมชาติอยู่นึกออกไหมกล้ามแบบเป็นมัดๆกล้ามเป็นมัดๆนี่ดูของแม่ดูกล้ามแม่นะชิดซ้ายกล้ามเป็นมัดๆกล้ามท้องแบบซิกแพคอะและเอวเล็กๆไหล่กว้างๆตัวขาวๆอะ โอ้ยแม่เช็ดน้ำหมากแทบไม่ทัน คิดในใจว่ามึงลืมเหรอว่ากูเป็นผู้หญิงนึกออกไหมแบบยืนในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนางก็แบบถอดเสื้อเลย แล้วก็แบบกางเกงอ่ะผู้ชายเขาก็จะชอบใส่กางเกงเอวแบบโหลดๆใช่ไหมโอ้ยแม่จินตนาการไปถึงแบบอ่านกินพ่อเข้าไปในกางเกงแล้วทุกคนบอกเลยตอนนั้นนะ โอ้ยคิดในใจว่าป้าดนี่แบบคือแม่ก็เข้าใจอารมณ์พ่อแหละด้วยความที่แม่เป็นคนแบบห้าวๆไงบุคลิกแบบห้าวๆอ่ะนั่นนางก็คงแบบเฮ้ยพี่เขาคงไม่แบบไม่เขินหรอกแล้วผู้นักกีฬาด้วยแค่ถอดเสื้อเองอะไรเงี้ย แต่เราแบบไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไปไงถอดเสื้อปุ๊บโอ้ น้องรันก็น้องรันเถอะแม่บอกเลยพ่อแบบอย่างนี้ขาวกล้ามเป็นมัดมัดซิกแพคเอวเล็กๆไหล่กว้างๆโอ้ยผมแบบเซ็ตมาตั้งๆใส่กางเกงยีนเอวโหลดๆโอ้ย ทุกคน คิดภาพสินี่ก็เป็นความประทับใจครั้งที่สองแม่ไม่เคยเล่านางเลยนะว่าแม่อ่านกินนางไปถึงข้างในแล้วตอนนั้น แล้วแม่ก็แบบทำเป็นแบบตัวนั้นสวยตัวนี้สวยก็ช่วยเลือกไปจริงๆแล้วแบบใจนี่เต้นตุ๊บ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 เพิ่งเคยเห็นผู้ชายมาแก้ผ้าต่อหน้าหมายถึงถอดเสื้อปกติคือก็ไม่ได้โจ้งๆอย่างนี้ไงทุกคนแล้วห้องเปลี่ยนเสื้อในห้างอ่ะนึกออกไหมมันก็ไม่ได้ใหญ่อ่ะ เฮ้ย นี่คือเล่าให้ฟังนะพ่อไม่รู้หรอกแต่ตอนนั้นแม่ก็ต้องขิงไงแม่ก็ทำเป็นขิงแบบตัวนี้แหละตัวนี้ดีตัวนั้นดีแต่หัวใจนี่มันแบบจะกระเด็นออกมาข้างนอกแล้วคือกูตื่นเต้นกูไม่เคยเห็นผู้ชายมาถอดเสื้อให้ดูอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะโคตรฮาบอกเลยโคตรฮา ตอนนี้ละแม่โอ้ตอนนี้แม่ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมแหละถอดมาแม่ก็ตื่นเต้นทุกคน ยิ่งตอนนี้นะ2 เดือนครึ่งไม่ได้เจอโอ้ยไม่อยากจะบอก คราวนี้ไม่ต้องมาถอดโชว์เดี๋ยวแม่จะวิ่งไปถอดให้เองนึกออกไหม <laughs> อุ้ย18 บวกหรือเปล่าเด็กๆ18 บวกหรือเปล่า ฟังต่อไหมฟังต่อไหม เหตุการณ์มันแบบสนุกมากชีวิตแม่กับพ่อนะบอกเลยเสร็จปุ๊บนะ ปั๊บอ่ะ แล้วก็แบบใส่ได้เสื้อผ้าได้อะไรเสร็จก็แยกย้ายกันไปใช่ป่ะแล้วเราก็นัดเจอกันอย่างเงี้ยตลอดนะเฮ้ยกินพี่วันนี้ไปกินที่นี่กันวันนี้ไปกินร้านนั้นกันก็นัดเจอกันก็มีแบบมีพ่อมีแม่แล้วก็ มีหน่องด้วยก็ไปด้วยกันนี่แหละหลายๆคนไม่ได้ไปกัน2 ต่อ 2นะ แล้วก็เหมือนเนี่ยเจอที่ไรก็แซวเล่นแซวเล่นกันไปต่างคนก็ต่างแบบแซวเล่นก็ไม่ได้คิดอะไร ปุ๊บ แม่ก็ถามว่า แม่ ตอนนั้นอะ เหมือนแบบแม่ก็มีแฟนนะแฟนเก่าแม่ แต่แม่กับแฟนเก่าอะคือเหมือนแบบห่างกัน ได้ประมาณ 6-7 เดือนแล้วซึ่งต่างคนก็ต่างไม่คุยกันเลยแล้วก็แยกกันอยู่คือไม่ได้เจอกันเลย แต่แม่น่ะเลิกกับเขาไม่ได้แม่รักเขาหลายคนแรกน่ะแล้วแบบ มันเลิกไม่ได้อะทุกคนคือถึงจะห่างถึงจะไม่ได้คุยอะแต่มันก็รอทุกวันว่าจะให้เขากลับมานึกออกไหมมันรออะมันรอใครเคยบ้างใครเคยบ้างคือวางโทรศัพท์ไว้หัวนอนทุกวันอะแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาจับดูว่าเอ้ยมึงส่งข้อความมาไหมเอ้ยมึงโทรมาไหมแล้วก็ไม่มีอะคือแฟนเก่าแม่คนเก่าแม่คบ13 ปีนะ เห็นอย่างนี้นะจ๊ะเห็นอย่างนี้นะจ๊ะรักจริงนะจ๊ะบอกเลย เสร็จปุ๊บพอห่างกันได้6-7 เดือนใช่ไหมแล้วก็มาเจอพ่อเนี่ยคือมาเจอพี่นัทเนี่ย ก็ไม่ได้เริ่มจากการชอบกันแม่ก็ยังแบบรอคนเก่าอยู่นะตอนนั้นนะพี่นัทเขาก็แบบสาวๆเยอะเวลาไปกินข้าวนะเธอเขาก็จะมาขิงแม่ว่าแบบเขาก็ไม่ได้ขิงหรอกมันเป็นเรื่องจริงแหละเขาก็แบบ พี่ดูดิเขาก็เอาโทรศัพท์ให้ดูนี่ดูสาวผมสวยไหมอะไรเงี้ยทุกคน ยังสวยแฟนยังงามตัวแบบ ตัวเล็กๆผมยาวๆขาวๆ แล้วก็มีแบบเป็นดาราก็มีนะทุกคนมีเป็นดาราด้วยแต่แม่ขอไม่เอ่ยชื่อว่าใครอะ เป็นดาราช่อง 7โอ้ แม่เห็นแม่งึดนะงึดถ้าคนโคราชเขาเรียกถ้าภาษาโคราชเขาเรียกงึดนะ แม่แบบ โอ้ ป๊าดเขาคือมีแฟนงามแท้ว่ะแล้วแม่ก็นึกภาพในหัวมันขึ้นมาเลยตอนที่พ่อถอดเสื้อในห้องที่เปลี่ยนรองเสื้อที่เซ็นทรัลน่ะ ภาพในหัวแม่คิดขึ้นมาเลยว่า เออมันก็ไม่แปลกหรอกแม่งหน้าตาหล่อหุ่นดี ไม่แปลกหรอกที่มึงจะมีแฟนเป็นดาราตอนนั้นคิดนะตอนนั้นคิด เสร็จปุ๊บ แม่ก็คุยกันอยู่อย่างนี้แหละไอเราก็รอคนเก่าเนาะยังแบบคนเก่าก็แบบห่างกันไปไม่ได้คุยกันก็รอให้เขามาง้อแต่เขาก็ไม่มา ส่วนพ่อเนี่ยเขาก็มีคนคุยเยอะคือแบบเขาเอาโทรศัพท์มาให้ดูนะไลน์นี่แบบ4 5 6เจ้าอ่ะ แม่แบบเออ ทำไงดีวะ คือไม่รู้ว่าตอนนั้นอารมณ์ตัวเองอะคืออะไรกูชอบมันไหมวะหรือว่ายังไงแต่ว่าโอ้คงไม่ได้ชอบหรอกเราไม่ได้ชอบมาแต่แรกคือถ้าชอบน่าจะชอบตั้งแต่ตอนที่แซวกันในทีมชาติกูจะมารอชอบตอนมันเลิกเล่นแล้วอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนแบบ ไม่รู้ใจตัวเองภาษาความรักเขาเรียกว่าไม่รู้ใจตัวเองแต่จริงๆอ่ะตอนนั้นน่ะก็เหมือนแบบไม่ฉันไม่ได้ชอบฉันไม่ได้ชอบแล้วพี่น้องอ่ะเขาบอกว่าไงรู้ไหมพ่อมาฮะทุกคนแม่เพิ่งอ่านข้อความพ่อมาเหรอพ่ออยู่ไหนไม่อย่ามาขิงแม่แม่กำลังเล่าสนุก พ่อไม่ได้เคยรู้ความลับนี้นะทุกคนบอกเลยเพราะว่าแม่น่ะต้องฟอร์มไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อเขาจะแบบแต่เขาจะเชิดไงแม่ก็แกล้งบอกว่าอุ๊ยแม่ก็เพิ่งมาชอบเหมือนกันแม่ไม่ได้บอกว่าแม่รู้สึกยังไงตั้งแต่แรกทีนี้ ปึ๊บหน่องมันก็บอกว่า กิ๊ฟ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยไปสนิทกันมากไปเจอกันคุยกันได้ทุกเรื่องเป็นที่ปรึกษาให้กันเดี๋ยวมึงชอบ แม่ก็บอก no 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 น้อง no อย่างฉันเนี่ยนะฉันเป็นคนที่แบบไม่ได้จะชอบใครง่ายๆและฉันไม่ได้แบบชอบมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ชอบคนหล่อฉันไม่ชอบคนเป๊ะฉันไม่ชอบคนมีระเบียบซึ่งนัดเป็นหมดทุกอย่างทุกคนนัดเป็นคนหล่อนัดเป็นคนเป๊ะนัดเป็นคนสะอาดนัดเป็นคนมีระเบียบ ซึ่งตรงข้ามกับเราไงเราเป็นคนสลัมเราเป็นคนสถุนนะเราเป็นคนแบบเนี่ยครีมไม่ทาน้ำไม่อาบผมไม่สระ คือนัดเป็นคนแบบอาบน้ำ นางจะแบบสมมติว่าเวลาดื่มแล้วมันมีปาร์ตี้นางดื่มอะไรเงี้ยเมาแค่ไหนนะนางก็จะต้องอาบน้ำล้างหน้าทาครีมก่อนนอนแปรงฟันซึ่งแม่น่ะบางทีน่ะ แม่เหนื่อยแม่ก็ไม่ได้แปรงแม่ก็หลับเลยอย่างเงี้ยบางทีก็มีอะถูกปะมีไหมมีไหมทุกคนทุกคนอย่าปฏิเสธว่าทุกคนไม่เคยเคยไหมเคยไหมเผลอๆแล้วหลับไปเลยอะ แต่นางไม่เคยนะจ๊ะ นางแบบ สุดยอดสุดยอดมาก แล้วคราวเนี้ยแม่ก็คิดว่าแม่ไม่ชอบคนเป๊ะๆใช่ไหมแม่ไม่ชอบหรอกอย่างเงี้ย ปรากฏว่า สุดท้ายนะจ๊ะไปแข่งเกาหลีใต้ ไปแข่งเกาหลีใต้แล้วแบบ มันห่างกันน่ะทุกคนแล้วมันก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า อะไรบางอย่างมันขาดหายไปอันนี้คือความรู้สึกเลยนะความรู้สึก มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมวิววิวใครเคยเป็นบ้างใครเคยตกหลุมรักบ้างคะ puppy love อะค่ะรู้จักไหมความรักหมาน้อยอะ puppy love อะ คือรู้สึกเหมือนเป็นสาว18อีกครั้งอะทุกคน พ่อไลฟ์เหรอทำไมพ่อไม่เข้ามาขอแม่ล่ะพ่อไลฟ์แต่พ่อไม่มาเหรอดีแล้วดีแล้วเราจะได้เมาส์พ่อได้ก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวพ่อมาแล้วแม่เขินแม่ไม่กล้าเล่า จริงๆใครเคยเป็นบ้างพอห่างนะมันรู้สึกแบบวิวแต่ตอนนั้นน่ะก็ตอบตัวเองไม่ได้ว่ามันคือความรู้สึกอะไรเพราะแม่ไม่เคยแบบไม่เคยเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า เขาเรียกว่าอะไร ปรากฏว่าอยู่ๆอ่ะ คือ มันแบบ อยู่แบบทุกข์อะไปแข่งแบบทุกข์อะมันเครียดมันเหมือนแบบว่าในใจอะมันกระอักกระอ่วนอะมันอุกในอกน่ะเข้าใจไหมถ้าภาษาโคราชภาษาลาวเขาเรียกมันอุกนะมันอุกมันอุกน่ะมันอุกในอกเข้าใจไหม ใช้คำถูกไหมเนี่ย มันอุกในอก มันแน่นมันรู้สึกอึดอัดนะเอาแปลไทยเป็นไทยแปลลาวเป็นไทยบาทนี่ มันอึดอัดนะแม่ก็แบบใช้ชีวิตไม่มีความสุขในการไปแข่งที่เกาหลีใต้ครั้งนั้นนะแม่ก็รู้สึกว่าเหมือนกับ กระวนกระวายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าพอถึงเวลาที่แบบพ่อส่งข้อความมารู้สึกแบบโหแม่งดอกกุหลาบมันบานเหมือนมองไปทางไหนก็มีดอกกุหลาบร่วงลงมาจากท้องฟ้าอย่างนั้นเลย จริงๆรู้สึกแบบเห็นข้อความเขานี่แบบ แบบสั่นไปทั้งตัวเนี่ย แม่ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองน่ะผิดปกติไง คือเหมือนแบบเฮ้ยกูไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วอันนี้คือการไม่ปกติแล้วก็เลยถามเพื่อน ถามน้อง น้องมีอะไรจะบอก เนี่ยมาอยู่นี่ได้ 3-4 วันแล้วรู้สึกว่าแบบมันผิดปกติมันไม่มีความสุขมันทุกข์มันแปลกมันเป็นอย่างงี้งี้งี้แม่ก็เล่าให้ฟังความรู้สึกเนาะอาการอะไรอย่างงี้ใช่ไหม รู้ไหมน้องบอกว่าไง น้องหันมาปึ้งแล้วน้องก็บอกว่า มึงชอบนัด ไม่ใช่มึงน้องไม่พูดคำหยาบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนโหมดก่อนกรึก เธอชอบนัด แม่ก็แบบ คือแม่ขออนุญาตนะทุกคนที่แม่ใช้คำว่ากูมึงคือมันเล่าแล้วมันได้อรรถรสแต่จริงๆแล้วแม่กับพี่หน่องอ่ะไม่เคยพูดกูมึงกันเลยเราจะพูดกันเธอฉันเธอฉันเพราะว่าเป็นผู้ดีแม่กับพี่หน่องเป็นผู้ดีมากแต่ว่าเวลาเราเล่าเรื่องอย่างเงี้ยมันได้อรรถรสในการใช้คำว่าแบบมึงกูมันแบบมันไม่ใช่คำหยาบเนาะทุกคนแม่จะโดนแบนไหม แล้วคราวนี้ เราต่อ ปุ๊บ แม่ก็เอ้าพ่อไม่ได้โทรมาทำไมทุกคนบอกให้รับสายอ่ะ พ่อไม่เห็นส่งมาเลยอ่ะพ่อไม่ได้โทรมาทุกคนโอ้ยอย่าขัดแม่แม่เจิดเขาใช้คำว่าเจิดไหมอย่าเจิดแม่อย่าจาดแม่ ทีนี้นะ พอหน่องก็บอกว่า เธอฉันว่าเธอชอบนัดแม่ก็เลยแบบ พ่อขอมาไม่เห็นมีเลยค่ะมันไม่โชว์อ่ะทุกคน พ่อโทรมาไม่ติด พ่อโทรเหรอไม่พ่อรู้แม่บอกแล้วว่าจะไลฟ์ถ้าเกิดพ่อจะคุยให้พ่อไอ้นี่มาเชิญมา จริงเหรอเข้าไปดูของพ่อแล้วเหรอทุกคนแม่ยังเล่าไม่จบเลยเดี๋ยวแม่เล่าบอกรักก่อนรีบบอกรักให้จบแล้วเดี๋ยวพ่อค่อยมาเนาะ อ่ะทีนี้ ปึ๊บ น้องบอกว่าแม่ชอบแน่นอนใช่ไหมแม่ก็ฟังจากน้องปุ๊บแม่ก็ยังไม่มั่นใจตัวเองแม่ก็มาถามตัวเองตอนนอนว่าแบบเฮ้ยอาการแบบนี้เขาเรียกชอบหรือเปล่าวะมันชอบหรือเปล่าวะมันใช่เหรออะไรเงี้ย แม่ก็โทรกลับไปที่ไทยหาเพื่อนเพื่อนแม่ก็จะมีแต่แก๊งอีกไงก็จะมีปันปันมีกอยมีแบบมีเพื่อนเพื่อนคนอื่นแม่ก็ถามว่า เฮ้ยแกฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แกว่าฉันชอบไหมวะแล้วทุกคนก็ตอบมาคำเดียวกันว่า ชอบอย่างนี้เลยแล้วแม่ก็แบบ ชอบเหรองั้นแม่โทรไปบอกพ่อเลยแม่ก็โทรไปเลยฮัลโหล นัทก็ครับว่าไงครับพี่แล้วแม่ก็บอกว่า พี่ว่าพี่อะชอบนัทแล้วแหละ นี่ทุกคนแม่ก็พูดออกไปเลยแล้วในใจแม่มันก็เต้นตุบตับตุบตับตุบตับ พอแม่บอกไปอ่ะแม่ก็ตื่นเต้นอ่ะแล้วนัทก็ตอบมาว่า ผมก็รู้สึกเหมือนกัน ทุกคนเวลาที่เห็นข้อความนัทส่งมามันเหมือนดอกกุหลาบร่วงลงมาจากฟ้าใช่ไหมพอพ่อตอบมาอย่างนั้นนะมันยิ่งกว่านั้นอีกแม่กระโดดทั่วห้องแม่กรี๊ดแม่แบบ คือมันแบบ บอกไม่ถูกอ่ะแม่เชิญพ่อก่อนแม่เล่าจบแล้วเดี๋ยวแม่เชิญพ่อก่อนนะทุกคนอย่าแกล้งแม่นะทุกคนต้องอยู่ฝั่งแม่นะ ห้ามแกล้งแม่นะคะแม่เชิญพ่อไปแล้วนะคะพ่อ
สวัสดีจ้า
ทำไมไม่เชิญมาล่ะคะ
โอ้โห นี่เขา ไลฟ์มาได้5 นาทีแล้วเนี่ยเตือนไป4-5 ครั้งแล้ว
ไม่ขึ้นเลยค่ะ
มีแต่คนมาฟ้องว่าแม่ว่าพ่ออยู่คืออะไร
นี่อะไร แม่ว่าพ่ออะไรพ่อดูนะแม่เคยว่าอะไรพ่อเหรอ
เมาส์ เธอเมาส์แหละเนาะ
ก็กำลังพูดถึงพ่ออยู่บอกว่าเมื่อไหร่พ่อจะโทรมาจะได้แบบ จะได้โทรหางี้
คุณแปรงฟันกำลังจะนอนครับ
อ๋อตอนนี้พ่อกำลังจะนอนค่ะทุกคนขอดอกกุหลาบกับหัวใจให้พ่อหน่อยนะทุกคน
กำลังนอนหลับปุ๋ยเลยพรุ่งนี้ไป